สวัสดีครับ วันนี้ผม C4 เมืองไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE ก่อนอื่นผมก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับ พอเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ โดยเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เราก็ทำการโอนเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่เราทำการโอนมากรอกใส่ตรงนี้ เราก็จะได้เงินเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นผมจะมาสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ โอ้โห รอบนี้ผมสุ่มได้10,000เพชรเลยครับเพื่อนๆ เขาบอกให้ติดต่อแอดมินเพจไปนะครับ เดี๋ยวผมทักเพจไปเลยแล้วกัน
Nope.
โอเคครับ ตอนนี้แอดมินเพจก็เติมให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าจริงไหม โอ้โห เพชรเข้าจริงๆด้วยนะครับ 11,300 เพชร วีคอยที่เราทำการสุ่มได้เยอะๆ ก็สามารถนำมาเล่นเกมประจำสัปดาห์ได้นะครับ ใครที่ทำคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นั้นก็สามารถรับเพชรจากแอดมินเพจได้นะครับ เป็นคะแนนสูงสุดเนาะ ใครที่อยากเสี่ยงดวงเหมือนผมก็ลิงก์เว็บ MVP-ZONE อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถกดเข้าสมัครใช้งานกันได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกครับ วันนี้ผมก็ได้เริ่ม live stream บน Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า C4 เมืองไทยนะครับ เป็นเพจของผมเองนะ ใครที่อยากดูผมดันแต้มเวลาดันแกนเนาะก็มาติดตามได้ที่เพจ C4 เมืองไทยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นกับผมเนาะเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยผมจะเล่นฟรีสไตล์ได้นะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็มาติดตามได้ที่ Facebook Fanpage C4 เมืองไทยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ไม่เปิดไมค์ด้วย
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห โส
สวัสดีครับ
เกิ นโสเกิน
อะไรเกินนะครับพี่
อะไร
เอ้าไม่ได้
อย่ามาลงมาเรียกกูพี่เยอะเลยโอ้โหกูดูแก่อะไรทีนี้โอ้จบเลย
โอ้ย ผมอายุ10เอง
ไม่ใช่
เสียงมัน20เลยอะ
โอ้โห พี่ก็พูดเกิน ผมก็เพิ่งเด็กตัวน้อยๆเด็กตาดำๆเองเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่น่าใช่อย่ามามั่วซั่วนะ
อย่าเพิ่งบันทึก เสียง กูคิดนะ14 15ก็ 17 18
ผม ก็คิดอะคิดกับพี่อะ
เป็นไร
เป็นคนที่รักพี่ไง
อย่ามารักอย่ามารักขอร้องขอร้องพอดีเรามีคนที่รักเราแล้ว
โอ้ เสียดายเศร้าเลยอย่างนี้
เราไม่ต้องมาเสียใจหรอก
แล้วเราจะเล่นโซนกันไหมครับเนี่ย หรือว่าจะทำอะไรกันครับเนี่ย
ไม่เล่นอ่ะไม่เล่นไม่เล่น
อ๋อ
ยืนสวย
อ๋อ
ยืนเฉยๆเพราะว่าเมื่อย
แล้วชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ไม่เอาเพื่อนเต็มรับเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอกชื่อ
ผมมานะเพื่อนเพื่อนผมมาเต็มตอนเนี้ย
เออ เขาก็เต็มไงโอ้โห จบแล้ว ช่างเถอะไม่ต้องถามหรอก
พี่อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
โอ้ยอย่ามาเรียกพี่เลยขอร้องฮัลโหล
พี่อายุเท่าไหร่ล่ะ
ไม่โสมึงว่าไม่ใช่10ใช่ไหม
ผมมา10
กูบอก
ปีนี้11 ครับ
ไล่แล้ว 4 15 16 18 19
ผมมา 10ปีเนี้ย
กูว่าประมาณแบบว่า10 10 15 up อะ15 16 17อะ
กูว่า
10
มัน เสีย
ผมถามพี่พี่ถามผมกลับคืนทำไมเนี่ย ผมถามพี่สองคนอะ
ไม่ก็ถามอายุก่อนก็อยากรู้โอ้โหอยากรู้ไม่ได้หรอ
ได้ ก็บอกไปแล้วไงทีแรกก็10ไง
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
ทำไมจะไม่ใช่เสียงผมออกจะน่ารักตะมูตะมิ
เออเสียงมันน่ารักจริงแต่ว่าเสียงไม่ใช่10ไง
พูดถูกใจเอาไปหนึ่งธง
เย้เย้ เชื่อว่ะเชื่อว่ะเอ้ยเอาว่ะโอ้โหตายแล้วจบ
เอ้าผมกดผิดอ่ะพี่
ทำคลิปปะเนี่ย
ผมกดผิดอ่ะ
ทำคลิปปะเนี่ย
ไม่ได้ทำ เอ้า ผมเล่นในคอมแล้วเมาส์
เสียใจว่า
อย่ามาขิงเลยฮัลโหล
มันหลอนนะพี่
อย่ามาขิงเลยเด็กอายุ 10 ขวบเขาไม่เติมกันหรอกขนาดเนี้ย
เอ้า เติมผมเอาผม
แบบไป ขโมยแม่ก็คือโดนแม่ตีตูดลายแล้วอะ
ใช่ขโมยแม่พี่อย่าไปบอกแม่ผมนะถ้าแม่ผมรู้แม่ผม
แม่ชื่ออะไรอะฮัลโหลแม่ชื่ออะไร
โอ้ แม่ผมชื่อ
นวลจันทร์
<laughs> เอาตรงๆพี่มีคนรักแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่อะพูดไปงั้นแหละเพิ่นเจอ
อ๋อ แล้วแบบผมนี่พอจะเป็นแฟนพี่ได้ไหมแต่ผมอายุแค่10เองนะ
อย่ามามั่วสิไม่ได้อายุ10นะอย่ามามั่ว
ไม่มั่ว
ไม่มั่วอะไรล่ะโอ้โหเสียงไม่ใช่เลยจบแล้ว
ผมไม่ได้แหละ10ขวบ
โสมึงว่าไม่ใช่ใช่ไหม
กูบอกแล้วว่า14 15 16 18 19 20
กูบอกว่า 15อาบอีเหี้ยนี่ก็14อยู่ได้กูก็ ตะบันหน้าให้
กูบอกว่า 14 15 16 18
กูบอก 15อาบอีสัตว์
ก็กูบอกประมาณเนี้ยมันต้องมีถูกสักอันแหละ
มันไม่มีมันต้อง15อาบ
<laughs> เอาเถียงกันใหญ่เลยครับนี่ผมมา11
ไม่จริงอย่ามามั่วอย่ามามั่วทำมั่วอีกแล้ว
ผมขโมยตังค์แม่มาเติมเนี่ย
เถียงไปจนกว่าเขาจะบอกอายุนั่นแหละ
ผมอายุ15ก็ได้ทั้งนั้น16ก็ได้อะ
ก็แสดงว่าต้องเยอะกว่านี้
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
27ละกัน
27
อายุ100 ปี
27 27ผมก็เป็นพ่อพี่ได้เลยดิถ้างั้นเฮ้ยหยอกครับพี่
อุ้ยแม่กูคงไม่หลายใจขนาดนั้นหรอกมั้ง
โอ้
เนี่ยเสียงมัน18เลย แต่คนอื่นเสียงมันดูเข้มๆอันนี้มันดูเสียงหวานๆแบบ
อ๋อเสียงหวานๆ เสียงเหมือนแฟนพี่ป่ะ
ไม่
ไม่เหมือน
แล้วไม่เหมือนเหรอแล้วพี่มีแฟนแล้วเหรอเนี่ย
โสมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มี
อะไรอย่าโป๊ะโป๊ะโป๊ะอีกแล้วโป๊ะแตกอีกแล้ว อ่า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 ไปอ่ะไปอ่าอ่า
เฮ้ยให้ผมเหรอ
โสอย่ามาโป๊ะแตกดิ
ให้ผมคืนเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้
โสอย่ามาโป๊ะแตกดิโสมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มี
อ่ะผมให้
งูอ่ะ อ่า
แน่แอบมีใจให้ผมแน่เลย
มีใจ อยู่หน้าปากซอยแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปแล้วนะเดี๋ยวแม่ผมด่าถ้านอนดึก
เออหน้าปากซอยแหละ
แล้วพี่
โอ้
แม่พี่ไม่ด่าแล้วครับนอนดึกเนี่ย
ไม่เขาไม่รู้เลยว่านอนตี 3ทุกวัน
โอ้โหเดี๋ยวผมไปบอกแม่พี่แน่ผมจะฟ้องแม่พี่
แล้วรู้เหรอแม่ชื่ออะไรโอ้โหก็ไม่รู้ก็อย่า
รู้
แม่เหมือนกันนะ
<laughs> โอเคครับไป
โสมึงอย่าปลอมดิ
เดี๋ยวผมไปแล้วนะ
แม่มึงชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว
ชื่อแมงปะ ยายแมงอ่ะผมจำได้อยู่
ไม่ใช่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 มั่ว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 
ไม่มั่วไม่มั่วจะเธอถึง
โอ้โหขอเพื่อนก็มึงดูดิคน
เพื่อนเต็มครับ
คน เออ
อยากรับอยู่นะอยากรับ
ให้ตาย
ไม่มี เพื่อนอ่ะเต็มแล้วอะอยากรับเป็นแฟนมากกว่ารับเป็นเพื่อนไม่ได้ละ
ว้าวว้าวว้าวหน้าเราเหี้ยนะเธอชอบไหม
<laughs> ชอบเราชอบอยู่แล้ว
ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวผมไปแล้วนะถ้างั้น
ตายตาย
ดึกแล้วเดี๋ยว
อะไรอ่ะโอ้โหเพื่อนก็เต็มไม่รับเพื่อนแถมนี้โอ้จบแล้ว
โอ้ยเพื่อนมันเต็มแล้วให้ผมทำไงอ่ะ
ลบไง ไอ้
<laughs> เดี๋ยวนะขอดูก่อน
แล้ว เพื่อนเต็มก็ต้องลบเพราะว่า
อืม
พูดผิดเหรอ
ไม่ผิดหรอก
ก็ไม่
แป๊บนึงนะ ผมดูก่อนนะว่า
เออเหี้ยปากขวดก็แทกควันกู
หนึ่งพัน เดี๋ยวนะพี่ ผมดูก่อน
เอออร่อย หน้าเขาดูจืดชืดมากเลย
มันลบไม่ได้อ่ะไม่มีใครให้ลบละ มีแต่รับเป็นแฟนอ่ะได้ไหมอ่ะ แจกวาร์ปหน่อยได้ไหมครับถ้างั้น
แจกวาบเหรอโซ
เอาไป
ครับ
ก็ให้เขาไปสิ โซให้เขาไปสิ
ชื่ออะไรนะเพื่อนเพื่อนมีชื่ออะไรนะ
เอาวะ เดี๋ยวเตรียมหาเลยแป๊บหนึ่งเอามา แจกมาเดี๋ยวเตรียมหาเลยแป๊บหนึ่ง มาส่งมาเตรียมหาละ พร้อม
นี่ครับ
เอาให้
ก็เขาขอมึงก็
เฮ้ยมึงให้
ลืม
ไม่ได้ขอของกูกูจะให้ทำไม
เอางั้นกูเขาไม่ขอของกูงั้นกู
เอาก็เอามาทั้งสองก็ได้พี่ ผมรักทั้งสองเอ้ย ไม่ผมอยากได้เพื่อนทั้งสองคนไง
อ๋อเดี๋ยว add ไปก็ได้ก็แค่ส่งนั่นมาก่อนเดี๋ยวเตรียมหา
ก็ส่งมาทั้งสองทีเดียวเดี๋ยวผมไป add เลยไง
อย่ามาเล่นมุกว่าแบบว่าต้องแบบว่าจำชื่อเฟซไม่ได้เออส่งมาเถอะขอร้อง
เออขอ รอ
พี่คนนึงอ่ะส่งมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผม add ไปครับ
อย่าเรียกพี่ขอร้องไหว้แหละอย่าเรียกพี่
ส่งมาก่อน
ครับที่รัก
ฮะ
เฮ้ย
ก่อนของที่ลงที่รัก
ให้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมชื่อ
อะไร
ส่ง
ผมก็ไม่รู้เลย
มาก่อนคัดลอกลิงก์มันก็ได้
ชื่อผมก็ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่เอาเฟซมาก่อนอ่ะ
โอเค
แหมขอนิดขอหน่อยทำเป็นเล่นตัว
ขอโทษ
ขอโทษนะคะ ไม่อภัย <laughs>
อันนี้นะเฟซผม
โอ้ย
เต่างอยคอยรักเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เต่างอยคอยรัก
ดูดิมึงเขาให้แต่เฟซเขาไม่ให้เพื่อนเรา
คุณ
โอ้โห มีแต่แฟนอ่ะมีแต่ตำแหน่งแฟนอ่ะเอาไหมทั้งสองเลยก็ได้นะ
ไม่แต่ขอเพื่อนก่อนไม่ได้หรอ
เอาเพื่อนเต็ม มันลงไม่ได้
ว้าว
ถ้า add เฟซมาเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้ส่วนตัวมาก็ได้
ไม่เอาหน้าเราเครียดเราอายเกิน
โอ้โห รู้ได้ไงวะนายอ่ะ
ไม่มีใครเอาไงก็น่าจะรู้แล้วไหม
ไม่ ไม่มีเว้ยอย่ามาปั่นกูดิ
โอเคนะเดี๋ยวผม add ไปทางนั้น
ไม่ได้เอาชื่อเฟซมาก่อน
พี่ นี่ไงก็ส่งให้แล้วไงเต่างอยคอยรักนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เต่างอยคอยรัก
อย่า
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอยู่อย่างนี้ก่อนอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อย่าออก
โอเค <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมให้นะ อ่ะ
มีแต่เพจที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต่างอยคอยรักโอ้โห
<laughs>
กูคงเจอมากเลยมึงเอ้ย
นี่นะ
ซีโฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกห้ามออกอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว ซีโฟร์
โปรไฟล์อะไรอ่ะ
ดู
โปรไฟล์รูป
แล้วมีปะวะ รู้กู
มีอีสัตว์มีอีเหี้ยมีโปรไฟล์รูปอะไรอ่ะ
ซีโฟร์เอ็ก
รูป
16เยีย
จริงจริง
แต่ไม่น่าใช่นะมึง
รูปไอเนี้ยที่เป็นรูปสัตว์นะ เป็นรูปไอสองตัวจิงโจ้เหยียบหนูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวกระต่าย
จิงโจ้เหยียบหนู
อัน
อุ้ยเขามีแฟนแล้วอีโสอีสัตว์
โอ้ย ผมโสดครับ
ใช่หรอไม่น่าใช่เฟซเดียวกัน
เพื่อนเพื่อนพี่ชื่อโสเหรอ เพื่อนพี่ชื่อโซเหรอ
โฟเอฟเหรอไม่น่าใช่
กูก็ว่าไม่น่าใช่
แล้วเขาก็มีเมียแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวผมไปแล้วนะถ้างั้น
เออ
ไม่ได้เอามาก่อน
นี่ไงก็ซีโฟนี่ไงรูปอันนี้บอกตรงๆก็ได้เป็นรูปหัวมัดคอร์ดน่ะ
Okay.
ซีโฟเมืองไทยเหรอ
ไม่ซีโฟเฉยซีแล้วก็เว้นแล้วก็โฟ
อีสัตว์ใช่อีเหี้ยกูเจอแผนเขาแล้ว
นี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะ <laughs> หัวเราะ โอเคประมาณนี้ครับผมเลขที่ น้องน่าจะเป็นรุ่นน้องแหละอย่างปั่นเลย ฝันดีนะครับใครจะไปนอนละพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ 1 ทุ่ม 9349060ครับเข้ามาครับ 9349060ครับ มีแรงละ โอ้โห หาสามี ยังไง โอเคน่าจะได้ละเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้คนอื่นเล่นด้วย มาครับ 9532860 9532860ครับเข้ามาครับ รับแอดไม่ได้แล้วครับเพื่อนเต็มละ อันนี้ ผมรับเพื่อนแบบคนที่เปิดเลขห้องให้เล่นผมก็รับไปหมดละคนนี้เล่นไปตามเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอออกให้คนอื่นเข้าหน่อยครับ not god เนี่ยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าเคยเข้าเราออกให้คนอื่นเข้าบ้างนะครับรับแอดไม่ได้ครับเพื่อนเต็มครับ Let's go ขอมารอที่ในโซนมาก โหมีแต่สายเติมอ่ะห้องเนี้ย มานี่มานี่มานี่มายืนเรียงกันมา มานี่มายืนเรียงกันมาสี่คนเลยมา เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะ3 2 1 หัวสั้น มาเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะแบบเข้าไปลุมต่อยเขาเลยนะฝั่งนู้น <laughs> 1 2 3ไป <laughs> ไป เปิดก่อนได้เปรียบ เอา <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ เป็นไง อย่างตึงอ่ะมีแต่ตัวตึงๆอ่ะ โอเคประมาณนี้ห้องนี้ 9655860ครับเข้ามาครับ 9655860ครับ 9655860ครับ คนเดิมอีกแล้วออกให้หน่อยครับ ออกให้หน่อยครับ คนอื่นเขายังไม่อันนี้โอเคป่ะ <coughs> ทัน3 วันติดเลย น่าจะมือไวกับเน็ตไว มาที่เดิมที่เดิมประจำที่ประจำที่ครับ3 2 1เป็นไง กดเรื่อยๆเลยกดเรื่อยๆเลย เจ็ดปักตูดหน่อย <laughs> เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมจะปักตรงละเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะ ปักตูดปักตูด <laughs> 3 2 1 ไปครับ นั่นละ <laughs> มีผัวแล้วไป <laughs> เดี๋ยว ท้อเลย ผมเองครับครับผม มาครับ9797460 9797460คนนี้มาแล้วนี่เกมอะไรเนี่ยผมจำได้รอบแรก ให้คนอื่นเข้าหน่อยครับ มา แล้วอยู่แล้ว <laughs> มามุดเข้ามาเนี่ยครับมุดเข้ามาเนี่ย <laughs> ไม่ได้เท่เฉย เอ้า ไม่ได้เท่แล้วก็ออกเฉยงงงนะงงนะงงนะ อ๋อเขาไม่รู้จักเหรอผมเปลี่ยนชื่อมาไงไป โอเคยังมีใครจะทำคลิปไหมครับ แกนสวะ <laughs> เห็นไหมด่าแล้วก็ออกอ่ะ อะไรครับเนี่ย <laughs> แกนสวะเฉยเลย ท้อ